เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยให้ผู้ชม ได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้ติดแม่น้ำเลยครับด้านหน้าติดถนน บรรยากาศดีเงียบสงบครับอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆไม่แออัดไม่วุ่นวายด้านหลังก็ติดแม่น้ำด้วย ลมโชยเย็นสบายตลอดแน่นอนครับน้ำไฟสะดวกนะครับ เนื้อที่หนึ่งงานกับอีก แปดสิบสี่ ตารางวาครับมีสองแปลงนะครับสองแปลงเนื้อที่เท่ากัน เลือกได้เลยครับอยู่แปลงฝั่งไหน ด้านหน้าติดถนนลาดยางทั้งคู่ด้านหลังก็ติดแม่น้ำทั้งคู่ครับ น้ำไฟอยู่หน้าที่ดินเลยตัวที่ดินก็ถมให้เรียบร้อยแล้ว ปลูกบ้านได้ครับน้ำไม่ท่วมครับตรงนี้พื้นที่สูงนะครับไม่ท่วม เจ้าของบริเวณนี้ชาวบ้านอยู่มาเป็นร้อยปีนะครับ ไม่มีปัญหา สวยๆเลยครับมีเพื่อนบ้านใกล้ร้านค้านะครับไม่กันดารนะเห็นอย่างนี้ไม่กันดารใกล้ร้านค้าใกล้ตลาด ราคาจับต้องได้ครับยกแปลงเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองรวมโอนให้ด้วยครับ ถ้าซื้อหลอกสองแปลงเจ้าของก็มีราคาเหมาด้วยครับถ้าซื้อทั้งสองแปลงนะครับเจ้าของมีราคาเหมาให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้อยู่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ